กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้า <laughs> แตกหมดแล้ว ใช้งานไม่ได้นะครับ ใช้งานไม่ได้เดี๋ยววัดดู วัดดูไส้เขาหน่อยนะครับเพื่อนๆวัดดูไส้เขาหน่อยนะ ก่อนที่จะทำการซ่อมต่อไปนี้เราต้องวัดดูไส้นะครับ อาจจะตั้งมิเตอร์ไว้ที่คูณสิบก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ก็เปิดนะครับเปิดสวิตช์ ดูไส้เขาหน่อยทำงานได้ไหม วัดแถวๆนี้แหละครับ ไงมั่งมีความต้านทานอะไรไหมนะครับ ไม่มีเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเส้นไหนก็ไม่มีเลย อันนี้มันสายมิเตอร์มันลอยแตะกันเฉยๆนี่นี่เอาแกะดูหน่อยไส้ขาดไหมนะครับ ไส้ขาดไหม หมุนน็อตออกมา สิ่งสำคัญเลยคือไส้นะครับ ถ้าไส้ดีค่อยไปทำอย่างอื่นถ้าไส้ไม่ดีไส้ขาดก็ ไม่ได้เลยนะ ดูไส้หน่อยนะครับ ไส้ดีเห็นไหมไส้ดีนะครับไส้ดีอยู่นะ ไส้ดี อ่าเติมเจอคูณหนึ่งนะ ไส้ดีอยู่นะครับแล้วทีนี้สวิตช์ดีไหมนี่เส้นนี้ กับเส้นนี้นะครับเส้นที่เขาขึ้นไปเนี่ยนะนี่คือเส้นสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ไว้เลย เปิดสวิตช์ไว้เลยนะครับ เปิดสวิตช์ไว้เลยเช็คเส้นนี้ มานี่ นั่นไง เห็นไหม สวิตช์พังไปแล้ว เห็นไหมครับ สวิตช์มีปัญหาแบบนี้เราจะมาซ่อมสวิตช์หรือเราจะต่อตรงมันก็เลยก็แล้วแต่นะครับนะทำได้หมดเลย แต่ว่าเครื่องนี้ลูกค้าบอกว่า ต่อตรงเลยสวิตช์นี่ข่อยรำคาญมาโดนแล้วต่อตรงไปเลย เลยนี่เลยนี่เลย ในที่สุดไหผีก็ทำงานได้